เด็กทอยนะครับ วันนี้มาดูผ้าอนามัยนะครับตอนนี้เป็นผ้าอนามัยแบบห่วงนะครับ ตัวสินค้านะครับแพ็ค1แพ็คมี10ชิ้นนะครับในนี้นะครับ1แพ็คมี10ชิ้น นะครับ ลักษณะของสินค้านะครับ ตัวนี้นะครับ ยาว 22 นะครับ กว้าง 7 เซนนะครับ ความหนาก็ประมาณ 1 เซนนะครับ ลักษณะ การใส่นะครับก็จะมี ห่วงตรงนี้นะครับ ก็เป็นสายคาดเอวนะฮะ นี่นะฮะ เขาจะให้มาในซองนะฮะหนึ่งชิ้นนะครับต่อ1ห่อนะครับ ก็จะมีสอดเข้าตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ สอดเข้าไปสองข้างนะครับ ก็ใส่นี้นะครับ คาดเอว ก็สำหรับคุณแม่หลังคลอดนะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้ครับ ตามลิงก์ด้านล่างของวิดีโอนี้นะ